เอาละเดี๋ยวพวกนายสองคนน่ะคงจะต้องออกไปตามเด็กให้แล้วล่ะนะ ฉันว่าคงไม่พ้นพวกนายหรอก
ฝากคุณตำรวจด้วยนะคะ โยชิลูกแม่
ฝากด้วยนะครับคุณตำรวจ
แม่ผิดไปแล้วลูก
เฮ้ยเอาพี่ฝน ยังไงเราก็ต้องตามหาให้เจอให้ได้นะ
อืมไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวจัดการให้เองนะคะ
อยู่ตรงไหนกันนะ เอ
แล้วปกติแล้วส่วนใหญ่เขาจะไปตรงไหนอะพี่เอก
ไม่รู้เดี๋ยวพี่เอกลองวนในเมืองดูแล้วกันลองถามร้านรถดูดีกว่าพี่ครับ พี่ครับ มีเด็กตัวเล็กๆอ่ะใส่เสื้อสีขาวเขียวเดินมาแถวนี้หรือเปล่าครับ ฉันไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
เออไม่เห็นเลย
งั้นถ้าเจอแล้วอย่าลืมโทรบอกพวกเรานะคะ
เออ เฮ้ยนี่ไงมีนักเรียนกำลังกินอาหารอยู่
ฉันว่านะเมื่อกี้เด็กคนเมื่อกี้เนี่ยนะนิสัยเสียมากเลยล่ะ
เด็กเด็กคนที่นิสัยเสียเขาไปทางไหนเหรอครับ
อะไรเหรอคะคุณตำรวจ
คือเรากำลังตามหาเด็กอยู่ครับเป็นเด็กหลง
เด็กหลงงั้นเหรอ อืมจะว่าไปมีเด็กใส่เสื้อสีขาวเขียวผ่านมาทางนี้นะคะ
เจ้าเด็กนั้นเดินไปทางอื่นแล้วล่ะครับ อืมงั้นขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปตามหาเจ้าเด็กคนนั้นดู
ฉันว่าเขาเดินอยู่แถวๆนี้ค่ะเห็นบอกว่าหิวหิวอะค่ะ
พี่ฝน
ฮะ
นักเรียนเขาบอกว่า
เฮ้ยชนเขาแล้วพี่เอก
อ๋อไม่ได้ชนพี่เอกกลับรถเฉยๆ เขาบอกว่าอยู่แถวนี้แหละแสดงว่า ก็ไม่น่าไปไหนไกลนะ
ลองขับรถวนดูแถวนี้ก็แล้วกันอย่าไปยุ่งกับพี่คนนั้นเลยเขาไม่พูดไม่จา
เออเขาไม่ค่อยคุยกับคนเลยอ่ะ นี่นี่ถามเจ๊ดูดีกว่าเจ๊ครับเห็นเด็กหลงแถวนี้ไหม
เด็กหลงเหรอฉันยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
อืมนี่ไงฮานะจัง
ว่าไง
เห็นเด็กหลงไหมเอ่ย
เด็กหลงอะไรของเธอเห็นวนดูตั้งหลายรอบแล้วนะ
ปกติน่าจะอยู่แถวนี้นะแบบหิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้จะรับอะไรดีคะ
คือผมจะถามหาเด็กคนเมื่อวานนะครับว่าเจอหรือเปล่า
เด็กคนเมื่อวานเหรอคะฉันยังไม่เห็นวันนี้เลยนะ
โอ้โหแย่แล้วพี่ฝนแสดงว่าไม่อยู่แถวนี้แล้วอ่ะ
อืมแล้วมีร้านอาหารแถวไหนอีกบ้างนะที่อยู่แถวในเมืองอะ
อืม หมดแล้วนี่นา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ร้านลุงไง
นั้นลุงซูชิเหรอ
อ๋อมีเปล่าอ่ะ
ยังไม่ได้ไปดูนี่นะไป
ก็ลองไปดูสิ
เราไปดูที่ร้านลุงซูชิกันดีกว่า นี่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  เอ๊ะ
ถึงยังถึงแล้วนี่
นั่นไง นั่งอยู่
เฮ้ยนั่นไงจริงด้วย
นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่เจ้าหนู
ใครมาเรียกฉัน
โยชิ
อะไรนักหนาเนี่ยฮะ
นายอ่ะหนีออกมาจากบ้านทำไมล่ะ
ไม่ได้หนีสักหน่อยแค่เดินออกมาเฉยๆ
งั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปสถานีตำรวจนะ
ไม่ไปหรอกไม่ไปไม่ไปเด็ดขาดสถานีสถานงสถานีอะไรฉันไม่รู้จักฉันไม่ไป
แต่พ่อกับแม่นายอะมาแล้วนะ
โอ้ฮะพ่อแม่เหรอไม่เอาหรอกไม่อยากเจอหน้าพ่อแม่ตอนนี้อ่ะ
เออ หิวอยู่
หิวอ่ะหิว
ก็ มานี่แล้วกันถ้าหิวก็มานี่มา
เดี๋ยวนะ นายนายจะเลี้ยงข้าวฉันเหรอ
ฉันก็หิวเหมือนกันฉันตามนายมาทั้งวันเลยเนี่ยเอา
เออเดี๋ยวก่อนนายนายเอาเมนูอะไรให้ฉันกินเหรอ
ก็ไม่รู้นายสั่งอะไรไปแหละชี้ส่งเดชนี่ยังไม่สนใจเรียนอ่านหนังสือก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็ฉันอ่านไม่ออกนี่นะเออแต่ว่ารสชาติก็พอใช้ได้เหมือนกันนะเผ็ดๆ
เฮ้ย เอางี้เดี๋ยวกินเสร็จแล้วอ่ะฉันจะพานายไปที่สถานีตำรวจเพื่อคุยกับพ่อกับแม่ของนายแล้วกันนะ
แต่ฉันไม่อยากไปนี่นะ
งั้นก็ไปทำข้อตกลงกับพ่อกับแม่ของนายก็ได้
ข้อตกลงอะไรอ่ะ
เอางี้แล้วกันนะอืมพี่ฝน
ฮะ
เดี๋ยวพี่ฝนกินเสร็จแล้วพี่ฝนไปที่สถานีตำรวจก่อนแล้วกันเนาะ
ไปก็ได้ไปเป็นเพื่อนกันจะได้รู้ว่าจะเอายังไงกับเด็กคนนี้ดีนะ
เออ ได้ไปแจ้งพ่อกับแม่เขาที เอาละเจ้าหนู
อะไรอีกอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปกับฉันไง
แต่ฉันไม่อยากกลับบ้านตอนนี้นี่นา
จะอยากกลับหรือไม่อยากกลับนายก็ต้องไปกับฉันก่อนรู้เปล่า
แล้วนายบอกว่ามีข้อตกลงอะไรงั้นเหรอ
ฉันน่ะเพิ่งคิดได้เองเมื่อตะกี้ มานี่มา เดินเข้ามาสิ
มากันแล้วเหรอ
เอ้าโยช
โยชิลูกแม่
ิ
โยชิ
ฉันน่ะ
พ่อแม่เนี่ยนะน่าเบื่อจริงๆเลย
ฉันน่ะจะให้นายอ่ะ คุยกับพ่อกับแม่ตอนเนี้ยฉันมีเงื่อนไขให้นะ
เงื่อนของเงื่อนไขอะไรกัน
ก็ถ้านายจะกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ก็กลับตอนนี้ได้เลย
แต่ว่าฉันไม่อยากกลับนี่นา
โอ้พ่อพ่อจะพยายามทำงานให้น้อยลงแล้วก็ใส่ใจลูกมากขึ้นนะลูกนะ
โยชิลูกแม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่ซื้อซื้อโน้ตบุ๊กให้เอาไหมลูก โน้ตบุ๊กเหรอ
เดี๋ยว
ก็ดีเหมือนกันนะแม่
เดี๋ยวนะครับ จะซื้อของให้อย่างนั้นไม่ได้นะถ้าน้องเขายังไม่เห็นคุณค่าของของหรือการเรียนหรือการทำงานเนี่ย
ทำไมล่ะคะคุณตำรวจ
น้องเขาก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะแล้วแล้วเดียนคุณทำยังไงคะคุณตำรวจ
ส่วนข้อเสนอที่ผมแนะนำอีกข้อหนึ่งก็คือ ผมเนี่ยจะให้น้องไปฝึกทำงานครับ
อะไรนะคุณตำรวจโยชิเนี่ยนะจะทำงาน
ผมอ่ะจะพาเขาไปทำงานตามที่ต่างๆเพื่อให้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักขนาดไหนนะครับ
โยชิ จะไหวเหรอลูก แม่ครับแม่ครับผมก็ไม่อยากทำงานเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมไม่อยากกลับบ้านมากกว่างั้นเอาเป็นว่าตกลง
เอางี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคอยดูแลเขาให้เอง แล้วก็ฝึกให้เขาทำงาน แล้วจะได้รู้ว่าการเรียนกับการทำงานสำคัญขนาดไหนนะครับ
โยฉีลูกแม่ ก็ดีเหมือนกันนะถ้าฉันไม่ได้เรียนฮะฉันไปทำงานดีกว่าเออจะได้ได้เงินสักทีน่าเบื่อพ่อแม่
อืม งั้นก็ตกลงตามนี้ได้เลย ถ้านายทำงานได้ตามที่ฉันบอกแล้วก็ นายก็ไม่จำเป็นต้องกลับบ้าน แต่ถ้านายทำไม่ได้แล้วก็ นายก็ต้องกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะเจ้าหนู
โอ้ รับรองฉันทำได้แน่นอนแข่งงานขี่ปะติ๋วฮะ
นี่
โยชิ
เธอ แม้แต่ทำความสะอาดเขายังทำไม่เป็นเลยนะ
ใช่แล้ว โยชิ
เอาละ
อืม
เช้าแล้วรีบๆกินกันเร็ว
อร่อย อืมอร่อยมากเลยนะเนี่ย
กินเข้าไปเยอะๆล่ะเจ้าหนูเดี๋ยววันเนี้ย
โอ้รสชาติก็ธรรมดา
นายจะต้องไปทำงานนะจะบอกให้
เออแข่งงานจิ๊บจิ๊บจอยจอย ว่าแต่ทำไมไข่มันเค็มไปล่ะ
อืม
น่าเบื่อจริงๆเลย
เอาละ นี่ก็เป็นการทำอาหารนายก็ต้องทำเองนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะพานายไปฝากที่ทำงาน ฉันมีให้เลือกอยู่ต้องสามที่ แต่ไม่รู้ว่านายจะทำได้สักที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้านายทำได้สักที่หนึ่งในนั้น ก็ถือว่านายผ่านแล้วกันนะ
ก็ได้ก็ได้ฉันทำได้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน่า
เอานะ
ดีกว่าไปเรียนหนังสือตั้งเยอะตั้งแยะ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวนายจะรู้ว่าการทำงานมันเหนื่อยขนาดไหน พร้อมหรือยังเจ้าหนู
พี่เอกจะเอาจริงเหรอ
เอานะ ไม่ได้ทำแบบจริงจังขนาดนั้นหรอกพี่ฝน นี่ เริ่มจากที่แรกเลย ร้านของคุณลุง คุณลุงครับ
ร้านคุณลุงเหรอ
ใช่แล้ว คุณลุงครับ ผมพาเด็กน้อยมาฝึกทำงานนะครับ
โอ้ยแค่ทำงานแค่เนี้ย ง่ายๆจิ๊บใจฉันทำได้อยู่แล้ว
จะไหวเหรอเจ้าหนู
ทำได้ครับผมทำได้ทุกอย่างแหละ
เอางั้นเดี๋ยวเริ่มจากการเอาหัวหอมเนี่ยไปหั่นแล้วกันนะ
หัวหอมหัวหอมหน้าตาเป็นยังไงอะ
ก็
ฮะ
ก็อันนี้ไงหัวหอมเอาไปหั่นซะนะ
ไหนอะ
นี่นี่นี่เอาไป
หั่นเหรอ
ใช่แล้วหั่น
แล้วมันหั่นยังไงอะลุงโอ้
เอามีดหั่นดีๆสิหั่นดีๆสิ
เฮ้ยไม่เอาหรอกเหม็นขนาดนี้ อือ เหม็นอือไม่กลิ่นมันแรงขนาดนี้เนี่ย
ไหวไหมเนี่ย มันเริ่มการทำอาหารเนี่ยมันเป็นส่วนแรกที่ควรจะรู้นะ ไม่งั้นนายจะทำอะไรกินเองไม่เป็นหรือเปล่า
โอ้ยไม่ไหวหรอกไม่เอาหรอกเหม็นหึงห่างแถมแสบตาอีกต่างหากฉันไม่ไหวหรอกงานแบบนี้งานอะไรก็ไม่รู้
อืม เพิ่งจะเริ่มหั่นได้ครึ่งลูกเองนะ
โอ้น่าเบื่อชะมัดเลยมีงานอย่างอื่นให้ฉันทำปะล่ะแบบนี้ฉันไม่ทำหรอก
เฮ้ย
เสียเวลา
พี่ฝน เอาไงต่อดีอะ
เฮ้ย เอาไงดีอะเอาอย่างนี้ไหมอะลองไปถามครูใหญ่ดีไหม
อ่ะ ถ้างั้นเอางานแบบที่พ่อของนายทำก็ได้ งานเอกสารง่ายๆ
โอ้ที่พ่อฉันทำมาเหรอจิ๊บจ้อย
ครูใหญ่ครับ เดี๋ยวผมขอฝากเจ้าเด็กคนเนี้ยให้ไปช่วยทำงานธุรการของคุณครูหน่อยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวนะโอ้มีเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยเออฉันชอบฉันชอบแบบนี้ได้อยู่เลยอ้อสบาย
อ่ะ นายเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาแล้วก็กรอกคะแนนลงไปให้คุณครูนะมีทั้งหมดสิบห้าห้องนะ
อะไรคือ X X X อะไรนะ X X O X อะไรนะ
นี่ทำตามฉันเนี่ย ทำตามฉันทำตามฉัน
อะไรเนี่ยมันตัวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะพอได้แล้วนะครูใหญ่ครับเดี๋ยวผมขอฝากเด็กไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณแม่เขาแป๊บหนึ่งนะ เออ
จะไหวเหรอ
เอาเอาเอาโชคดีแล้วกัน
พี่เอกจะไหวเหรอเนี่ย
ก็กรอกได้อยู่นะพี่ฝนดูดิ
เฮ้ยน่าเบื่อจังมากเลย
ไปเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแม่เขาดีกว่า คุณแม่ครับผมพาน้องไปทำงานแล้วนะทำมาสองที่
จริงเหรอคะ
ใช่
แล้วโยชิโยชิเป็นไงบ้างคะ
น้องอ่ะที่แรกที่ผมพาไปคือร้านทำซูชิทำอาหาร
ฮะ เขาทำอาหารได้งั้นเหรอปกติแล้วเนี่ยนะฉันเป็นคนทำให้เขากินบ้างไม่กินบ้างอะ
ไม่ได้ครับ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมจะดูแลต่อให้เองนะครับ เอา โยชิ โยชิ
ไข่มาเรียกเหรอ
โยชิ
เอออะไรมีอะไร
ทำไปได้ถึงไหนแล้วเนี่ยเสร็จหรือยัง
เสร็จอะไร
อ้าวที่ให้กรอกคะแนนไง
กรอกคะแนนอะไรไม่รู้เรื่องฉันนอนหลับตั้งแต่นายไปแล้ว
อ้าวนั่นไงแล้วอย่างนี้นายก็จะไปทำงานได้ยังไงล่ะแค่กรอกคะแนนนายยังกรอกไม่ได้เลยเหรอ
อะไรนายแค่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันก็ทำเองอ่ะน่ะ
ไปแป๊บเดียวอะไรฉันไปมาเกือบชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
โอ้น่าเบื่อชะมัดเลย
เฮ้ยมานี่เลยมาที่สุดท้ายถ้านายไม่ผ่านตรงนี้ฉันจะไม่ให้นาย กลับไปบ้านนะฉันจะให้นายอยู่กับพี่เขาเลย
ฮะแล้วนายจะให้ฉันทำอะไรอ่ะ
เออเอาเด็กคนนี้มาให้ฉันทำไมอ่ะ
ก็เอามาฝากทำงานหน่อยนะคะ
เอางี้นะครับพี่พี่ก็ให้ทำงานเหมือนที่พี่ทำนั่นแหละแต่ว่าไม่ให้ยกของหนักมากแล้วกันนะ เออก็ได้นะงั้นเดี๋ยวฉันดูแลให้เอาแค่ถังน้ำมันนิดๆหน่อยๆก็พอ นะแล้วก็ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องยกของนิดหน่อยน่าจะทำได้ละมั้งเด็กๆอ่ะ
โอ้เรื่องจิ๊บจ้อยโถเอ้ยงานง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวฉันทำที่นี่เองละ
เอางั้นนายทำไปแล้วกันงั้นฉันจะพาพี่ฝนกลับไปส่งที่บ้านก่อนนะไปพี่ฝน
จะไหวไหมเนี่ย
โอ้โหไม่รู้ดิหกชั่วโมงแล้วไปดูดิ เอา
เออ
อยู่ไหนเนี่ย เอา เดี๋ยวเฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
จะกลับบ้านไปหาแม่
เอาแล้วไหนบอกทำงานง่ายๆแค่นั้นเอง
ยกอะไรก็ไม่รู้เปื้อนมือด้วย
เออ
จะกลับบ้านแล้ว
พี่ครับ เจ้าหนูนี่มันทำอะไรไปมั่งนะก็ให้ยกถังน้ำมันอ่ะทำถังน้ำมันชั้นหกไปสองถังเลย อ้าว
เลอะขาหมดแล้วเสื้อผ้าฉัน เล็บก็ดำปิดปีเลย อะไรก็ไม่รู้
เอา
กลับบ้าน
เอากลับไปเถอะเอาอยู่ที่นี่ฉันเจ๊งแน่เลยร้านฉัน
เออคราวนี้ฉันจะไม่ดื้อแล้วฉันจะไปเรียนหนังสือรู้งี้ตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องไปทำงานขอโทษนะครับคุณแม่
โอ้พ่อดีใจจังเลย
โถโลโยชีลูกแม่
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.